สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมตามคำเรียกร้องของใครหลายๆคนที่ได้เคยขอเรื่องราวนี้กันมานะครับผมบอกว่าพี่เจษช่วยจัดสิบอันดับสุดยอดผู้นำเผด็จการที่โหดร้ายโหดเหี้ยมที่สุดในโลกมาให้หน่อยได้ไหมแหมถ้าให้จัดอันดับแบบนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าเกณฑ์ที่เราจะเอามาวัดว่าใครโหดเหี้ยมโหดร้ายกว่าใครเนี่ยก็คงต้องเป็นจำนวนผู้สูญเสียชีวิตด้วยน้ำมือของคนเหล่านั้นไม่ว่าจะทั้งทางตรงและทางอ้อมถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่เราจะจัดได้ชัดที่สุดซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าไอการจัดอันดับด้วยผู้เสียชีวิตอย่างนี้เนี่ยหลายซอสนะครับผมหลายแหล่งเขาก็ระบุตัวเลขของผู้สูญเสียชีวิตต่างกันบางซอสอาจจะมากกว่าบางซอสอาจจะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าการจัดแรงนี้เนี่ยนะครับผมอาจจะไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็จะมาพูดกันถึงคร่าวๆนะครับผมว่าเอคนนี้เนี่ยมีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของเขาเนี่ยประมาณกี่คนถึงกี่คนจากเหตุการณ์ไหนนะครับโอเคนะครับการจัดอันดับของเราจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่อันดับสิบของการจัดอันดับจอมเผด็จการสุดโหดเหี้ยมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยคนแรกเนี่ยหลายคนเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่รู้จักชื่อของเขาแต่ว่าเขาเนี่ยนะครับผมเป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อการตายของคนกว่าหนึ่งล้านคนในเหตุการณ์สงครามกลางเมืองไนจีเรียนั่นเองนะครับเขาคนนั้นมีชื่อว่านายพลยาคุบุโกวอนแม่ชื่อเหมือนคนเกาหลีเลยนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่เขาเนี่ยนะครับผมเป็นผู้นำของไนจีเรียในการเข้าต่อสู้นะครับผมกับรัฐที่มีชื่อว่าเบียฟราซึ่งเป็นสาธารณรัฐที่แยกตัวออกมาจากไนจีเรียแล้วก็ได้ทำการต่อสู้นะครับผมรบกันซึ่งในขณะนั้นเนี่ยนอกจากที่เขาจะเป็นผู้นำนะครับผมของไนจีเรียเขายังเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอีกด้วยซึ่งสงครามครั้งนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้ฆ่าชีวิตคนไปถึงหนึ่งล้านคนมีทั้งทหารและพลเรือนปะปนกันไปนะครับอันดับต่อมาอันดับที่เก้าอดีตประธานาธิบดีของเอธิโอเปียอย่างเมงกิสตูไฮลีมาเรียมจำนวนของเหยื่อเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านคนจากเหตุการณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์การกวาดล้างศัตรูทางการเมืองและการทำให้ประชาชนของเขาอดอาหารนะครับโดยที่ถ้าจะเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่มีชื่อว่า Red Terror ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และเหตุการณ์ขาดแคลนอาหารครั้งใหญ่ของเอธิโอเปียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยนะครับผมเป็นผู้นำของรัฐบาลเผด็จการคอมมิวนิสต์เรียกได้ว่าใช้วิธีคล้ายๆกับสตาลินนะครับผมในการก่อร่างสร้างอำนาจให้กับตัวเขาเองซึ่งจุดจบของผู้นำคนนี้เนี่ยนะครับผมคือเขาโดนโทษประหารนะครับผมจากอาชญากรรมต่อมนุษยชาติที่เขาได้ทำลงไปและได้ถูกประหารในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ในอายุ แป ดสิบสาม ปีนะครับโอเคเรามาดูอันดับที่ แปด อันดับต่อไปกันเลยดีกว่าเขาคนนี้นะครับผมดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยหลายคนน่าจะรู้จักและคุ้นเคยเป็นอย่างดีเลยจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้เลยนะครับผมนอกจากบิดาแห่งเกาหลีเหนืออย่างท่านผู้นำคิมอิลซุงหลายคนอาจจะรู้จักถึงความโหดร้ายของลูกหลานของเขานะครับผมอย่างคิมจองอิลและคิมจองอุนแต่ก็อาจจะไม่รู้กันว่าคิมอิลซุงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีคนที่ตกเป็นเหยื่อทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับผมจากการขึ้นมาปกครองเกาหลีเหนือของเขาเนี่ยมีอยู่มากกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นศัตรูทางการเมืองและนะครับผมประชาชนที่อดอยากจากระบอบคอมมิวนิสต์จูเช่ที่ต้องการจะให้เกาหลีเหนือนี่พึ่งพาตัวเองและพิษสงครามเกาหลีด้วยนะครับก็นี่แหละครับผมมีผู้สูญเสียไปกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคนซึ่งถ้ามาดูกันเนี่ยนะครับผมก็จะคล้ายๆกับประเทศที่ใช้ระบอบคอมมิวนิสต์แบบ totalitarian หลายๆประเทศเลยนะครับซึ่งอันดับต่อๆไปเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นตัวเลขที่มากกว่านี้อีกหลายเท่าตัวเลยเพราะฉะนั้นไปที่อันดับเจ็ดกันเลยดีกว่าอันดับเจ็ดเนี่ยก็จะหนีเขาคนนี้ไปไม่ได้เลยนะครับผมคนที่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามีความโหดร้ายนะครับผมต่อประเทศของตัวเองมากที่สุดแล้วเขาคนนั้นคือโพพจน์แห่งเขมรแดงนั่นเองซึ่งคนนี้เนี่ยผมจะไม่ขอเล่าประวัติอะไรเขามากเพราะเราได้เคยทำคลิปเต็มเกี่ยวกับเขาไปแล้วใครว่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยแต่เราจะสรุปสั้นๆให้นะครับผมว่ามีชาวเขมรที่น่าสงสารกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนหรือบางซอสเนี่ยอาจจะมากถึงสามล้านคนเลยที่ต้องตายนะครับผมจากเหตุการณ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆอย่าง Killing Field หรือว่าทุ่งสังหารเขมรแดงนั่นเองมันคือเหตุการณ์ที่นะครับผมให้เหล่าปัญญาชนให้ประชาชนชั้นกลางถึงชั้นสูงเนี่ยออกจากเมืองใหญ่มาทำงานในทุ่งนานะครับผมทำไปเรื่อยๆโดยที่แทบจะไม่ให้อาหารพวกเขาเลยทำให้คนจำนวนเป็นล้านเนี่ยนะครับผมต้องตายอยู่ในทุ่งนั้นซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากการสังหารหมู่จากเหล่ากองกำลังเขมรแดงเองด้วยนะครับผมโอ้โหก็เป็นอะไรที่โหดร้ายมากๆเลยโพพจน์คนนี้เนี่ยแหละครับต่อไปมากันที่อันดับหกคนนี้เนี่ยอาจจะไม่คุ้นชื่อคุ้นตากันสักเท่าไหร่นะครับผมเขาเป็นผู้นำของตุรกีนะครับผมในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า จนถึงช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เขาคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าอิสมาอิลเอนเวอร์ปาชาด้วยรัฐบาลเผด็จการทางทหารของเขาเนี่ยนะครับเขาได้ก่อสงครามนะครับผมแล้วก็กวาดล้างฆ่าชีวิตประชาชนและทหารไปกว่าสองล้านคนโดยที่จะมีหลายเชื้อชาติเลยนะครับผมที่ต้องตกเป็นเหยื่อของเขาหลักๆเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นชาวอาร์เมเนียชาวกรีกและชาวแอสซีเรียซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นชาวอิรักและด้วยความที่เขาเป็นผู้นำทางทหารเนี่ยนะครับผมเขาก็ผ่านสงครามมามากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสงคราม Balkan War Italo-Turkish War สงครามโลกครั้งที่หนึ่งการปฏิวัติยังเติร์กซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ใช่ยังเติร์กไทยนะครับผมเป็นยังเติร์กตุรกีและการลุกฮือที่บัสมาชีด้วยก็นี่แหละครับผมจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยมีคนตายเยอะขนาดนั้นไปที่อันดับต่อไปกันดีกว่านะครับผมอันดับต่อไปเนี่ยคนที่พอจะศึกษาประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองมาเนี่ยยังไงก็ต้องรู้จักชื่อเขาอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้นำเผด็จการทหารของจักรวรรดิญี่ปุ่นนั่นเองจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับผมนอกจาก ฮิเดกิโตโจนั่นเอง เขาคนนี้เนี่ยนะครับผมมีบทบาทต่อกองทัพญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอย่างมากเลย เพราะเขาเนี่ยเป็นทั้งผู้บัญชาการทหารบก รัฐมนตรีกระทรวงสงคราม และเคยเป็นนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่า war crime หรือว่าอาชญากรรมสงครามที่เกิดขึ้น โดยทหารญี่ปุ่นในช่วงนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็ต้องตกเป็นความรับผิดชอบของเขา เพราะว่าเขาเนี่ยอนุญาตนะครับผมให้ทหารญี่ปุ่นเนี่ยกระทำเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว ที่เป็นอาชญากรรมสงครามต่างๆ เหล่านั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สังหารหมู่ที่นานกิง ทรมานเชลยสงคราม และประชาชนประเทศต่างๆ ที่กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยได้ทำการยึดครองนะครับผมทั่วเอเชียไม่ว่าจะเป็นจีน เกาหลี อินโดจีน อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย และอื่นๆอีกมากมาย ก็เรียกได้ว่าฮิเดกิโตโจเนี่ยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ต้องรับผิดชอบ ที่เป็นหัวเรือใหญ่สุดของกองทัพญี่ปุ่นในตอนนั้น โดยที่เขาเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกตัดสินโทษให้ประหารชีวิต ด้วยการแขวนคอจากข้อหาต่างๆ นานามากมาย อันดับต่อไปเนี่ยหลายคนเนี่ยนะครับผมอาจจะเคยได้ยินชื่อเขามา แต่ก็อาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะเขาทำอะไร เพราะว่ายุคของเขาเนี่ยนะครับผมมันจะเก่ากว่าผู้นำคนอื่นๆที่เราได้พูดไปสักช่วงหนึ่งเลยนะครับ เขาคือกษัตริย์ลีโอโพลที่สองแห่งเบลเยียมห้าผู้นำประเทศเบลเยียมเนี่ยนะเคยเป็นต้นเหตุนะครับผมของการสังหารหมู่ด้วยเหรอ ใช่แล้วครับผมและเรียกได้ว่าตัวเลขเนี่ยห่างจากอันดับห้าอย่างฮิเดกิโตโจเนี่ยถึงสามล้านคนอยู่ที่ประมาณแปดล้านคนเลยนะครับ โดยที่จำนวนที่มากมายขนาดนั้นเนี่ยมันเกิดจากการค้าทาสชาวคองโก ที่เรียกได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยเป็นรัฐอาณานิคมของเบลเยียม มีคนถูกจับเป็นเชลยเนี่ยนะครับผมมากกว่า สิบ ล้านคนและจำนวนมากเนี่ยก็ได้สูญเสียชีวิตไปด้วย ก็นับว่าเป็นอะไรที่โหดร้ายและทารุณกรรมต่อชาวแอฟริกาเป็นอย่างมาก อันดับต่อไปเนี่ยนะครับผมหลายคนเนี่ยน่าจะตีตราว่าเขาคนนี้เนี่ยนะครับผมเป็นผู้นำเผด็จการที่มีความชั่วช้ามากที่สุดตั้งแต่ที่โลกเคยเห็นมาเลยนะครับ ซึ่งก็อาจจะจริงถ้าเรามองที่ความคิดและอุดมการณ์อันผิดเพี้ยนของเขา แต่ถ้าดูจากจำนวนตัวเลขเนี่ยเขาก็จะได้อยู่ที่อันดับสามนี่แหละครับ ชายผู้เป็นต้นตอให้คนกว่า สามสิบ ล้านคนต้องเสียชีวิตต้องตายไปอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ผู้นำแห่งนาซีเยอรมนีนั่นเองนะครับผม อย่างที่เราบอกไปนะครับผมว่าเออฮิตเลอร์เนี่ยอาจจะดูเป็นคนที่เลวที่สุดใน list นี้แล้ว แต่เหตุผลที่เขาได้อยู่อันดับสามเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเลขนะครับผมของผู้สูญเสียเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านคน จากเหตุการณ์ตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งนั่นเนี่ยก็รวมไปนะครับผมด้วยอาชญากรรมสงครามต่างๆที่นาซีเยอรมนีได้กระทำหลักๆสุดเลยเนี่ยนะครับผมที่โด่งดังในทางเสียมากที่สุดเลย มันคืออาชญากรรมต่อมนุษยชาติที่กระทำต่อชาวยิวนั่นเองนะครับผมเราคงไม่ต้องพูดอะไรมากว่าฮิตเลอร์เนี่ยทำอะไรกับชาวยิวบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปที่อันดับเก้ากันต่อเลยอันดับเก้าเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยบาง list เนี่ยนะครับผมอาจจะได้ rank ที่ต่ำกว่าฮิตเลอร์หน่อยนะครับผมแต่ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคนนี้เนี่ยนะครับผมเป็นผู้ที่ทำให้เหยื่อกว่า สี่สิบ ล้านคนต้องตายลงไป ไม่ว่าจะเป็นนะครับผมจากความอดอยากจากการสังหารหมู่จากการขังลืมในคุกกุลากใช่แล้วถ้าพูดถึงคุกกุลากเนี่ยจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนอกจากที่โซเวียตถูกไหมและผู้นำที่โด่งดังในเรื่องความโหดร้ายมากที่สุดในโซเวียตเนี่ยนะครับจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากพรีเมียร์โจเซฟสตาลินนั่นเองโหดแบบโคตรโหดนะครับผมโหดมากๆเรียกได้ว่าเนี่ยเป็นที่เกรงกลัวของประชาชนมากกว่าฮิตเลอร์ด้วยซ้ำยกตัวอย่างเหตุการณ์นะครับผมที่ทำให้ประชาชนชาวโซเวียตชาวรัสเซียเนี่ยต้องสูญเสียเอาที่เป็นเหตุการณ์ภายในเลยนะก็จะมีนะครับผม The Great Purge ที่จะเป็นการกวาดล้างศัตรูทางการเมืองของเขาอันนี้เนี่ยก็จะมีจำนวนหนึ่งและอันที่ส่งผลนะครับผมต่อประชาชนหมู่มากที่สุดเลยเนี่ยเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยมันก็จะมาจากสิ่งที่เรียกว่า five year plan หรือว่าแผน ห้า ปีของสตาลินมันคืออะไรกันนะครับผมมันคือแผนปฏิรูปนะครับผมแนวทางทางการเกษตรและอุตสาหกรรมของโซเวียตให้มีความเป็นคอมมิวนิสต์มากขึ้นนะครับผมก็คือการมาทำงานกันในนารวมมาทำงานกันในโรงงานรวมนะครับนั่นเนี่ยทำให้มีผู้คนจำนวนมหาศาลเลยนะครับผมหลายสิบล้านคนที่ต้องอดอยากและตายจากเหตุการณ์นี้นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับผมที่เป็นการปฏิรูปแนวทางเศรษฐกิจของประเทศฉบับสตาลินิซึมสุดโต่งจัดๆนะครับผมคนตายไปกว่า สี่สิบ ล้านซึ่งทีนี้สตาลินเป็นอันดับสองใช่ไหมครับอันดับหนึ่งจะเป็นใครได้อีกล่ะนอกจากคนที่เอานะครับผมแบบแผนคอมมิวนิสต์ของสตาลินมาใช้แล้วก็ดัดแปลงให้สุดโต่งยิ่งขึ้นไปอีกเขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากท่านประธานเหมานั่นเองเหมาจือตงนะครับผมหรือว่าเหมาเจ๋อตงเนี่ยเป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อการสูญเสียนะครับผมกว่า หกสิบ ล้านคนที่เป็นเหยื่อในช่วงการปกครองของเขาลัทธิเหมาอิซึมของเขาเนี่ยนะครับผมได้มีการเอาแผน ห้า ปีคล้ายๆกับของสตาลินมาใช้เหมือนกันแต่กับของจีนเนี่ยเราจะรู้จักกันในชื่อของเหตุการณ์ Great Leap Forward หรือว่าเป็นภาษาไทยเนี่ยคือการก้าวกระโดดไปข้างหน้าซึ่งหลักๆเนี่ยมันจะโฟกัสไปกับการใช้นารวมที่ทำให้นะครับผมประชาชนกว่า สามสิบ ล้านคนต้องอดอยากแล้วก็ล้มตายกันไปอันนี้เนี่ยคือเหตุการณ์หลักนะครับผมที่ทำให้ผู้สูญเสียชีวิตมันมีมากขนาดนั้นนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีการปฏิวัติวัฒนธรรมการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชนกลุ่มน้อยต่างๆเรียกได้ว่าก็สุดโต่งไม่แพ้กับสตาลินจริงๆเลยนะครับคนนี้แต่ว่าประชากรของจีนถ้าเกิดเอามาเทียบกับโซเวียตเนี่ยนะครับผมมันก็แตกต่างกันประชากรจีนจะเยอะกว่าทำให้อัตราส่วนของผู้สูญเสียชีวิตเนี่ยมันก็อาจจะมากตามไปด้วยก็อยู่ที่หกสิบล้านคนเลยนะครับท่านผู้ชมก็นี่แหละครับผมเป็นตัวอย่างของสิบอันดับผู้นำเผด็จการที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่เรียกได้ว่าหลักฐานเนี่ยสามารถบันทึกประวัติศาสตร์มาได้ค่อนข้างที่จะมีความชัวร์นะครับผมตัวเลขเนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนไปได้บ้างแต่ก็ไม่น่าจะเยอะมากสักเท่าไหร่ท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมกับเรื่องราวของผู้นำเผด็จการสุดโหดที่เราจัดสิบอันดับมาให้ถ้ามีความคิดเห็นยังไงเนี่ยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้เต็มที่เลยนะครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ